ตว์ทั้งหลายทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกขที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้นเวรานเวรานจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขจะได้มีเวรแก่กันและกันเลยอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยตว์ั้งหลสัตวา เป็นเพื่อนทุกที่เป็นเพื่อนทุกเรื่อแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งเส้นด้วยกันหมดทั้งเส้นอัปยาปัชาอัปยาปัชาจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจงเป็นสุขเป็นสุขเธออย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยสัตเาสัตตาสัตทั้งหลายสัทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกที่เป็นเพื่อนทุกเรแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งเส้น กนี่ค่ะนี่ค่ะต้องเป็นสุขเป็นสุขเธอจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจะได้มีความทุกกายทุกใจเลยอยาได้มีความทุกกายทุกใจเลยสะเนสตาสะเนสตาทั้งหลายทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจบตาเกิดแก่เจบตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้นสุขีอัตานังสุขีอัตานังริหาอรันโตอริหะ จงมีความสุกกายสุขใจจงมีความสุกกายสุขใจรักษาตนรักษาตนพ้นจากทุกข์ยทั้งสิ้นเถิดให้พ้นจากทุกข์ยทั้งสิ้นท่าน้งหลายท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปซาเพสตาซาเพสตา ติเกิดเป็นนันทชะติเกิดเป็นชลลาปุชชะติเกิดเป็นชลลาบุริชชะติเกิดเป็นสังเสทชาะติเกิดเป็นสังเสทชะติเกิดเป็นอปปาติกาะติเกิดเป็นโอปปานิมารับกุศลผลบุญจงมารับกุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวเธอให้ท่วนทั่วทุกตัว